สวัสดีครับทุกท่าน ที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่นานแล้วไม่ได้มาเจอเสี่ยหนุ่ยเนี่ยรถเสี่ยหนุ่ยคันใหม่เมื่อก่อนก็ใช้ อะไรนะ รถเกาหลีอุนไดฮะ ก็ อุนไดนั้นก็ปล่อยไปแล้วก็ไปเอาตัวนี้มานะ เจ้าU55นะ5ตัน5ตัวนี้ U55แต่ไม่ใช่เสี่ยหนุ่ยขับนะครับคันนี้เสี่ยหนุ่ยขับรถไถเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็ของ เสี่ยประเสริฐนะ ประมาณ80ไร่อะเกือบ100ไร่อะ ที่ตรงนี้ก็น่าจะ เขาก็อาจจะปีละครั้งนะทำเนี่ย หรือเก็บไม่ถึง2 ปีละเนี่ยดูต้นไม้ก็รู้ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่มาก โทรบอกให้มารีบมา ก็หลายวันอยู่ตรงนี้ถึงปีใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะไปออก130มาอยู่บอกเดี๋ยวโทรให้น้ามารีวิวหน่อย <laughs> บอกได้เลยได้เลย กำลังหาที่ถ่ายอยู่ เสี่ยหนุ่ยดีนิสัยดีฮะมีอะไรก็เรียกผมแหละถ้าตรงไหนถ่ายได้เขาจะโทรเรียกผม ก็แรกๆเลยแหละที่เจอก็ที่ผมเปิดช่องแรกๆเลยแหละ เสี่ยหนุ่ยเขาจะเรียกผมไปถ่ายตลอด ในป่าในดงในโอ้ย เยอะ ก็ เป็นเด็กที่น่ารักครับ นิสัยดีน่ารัก คันใหม่ของเขาและจะไปออกไม้คันเนี่ย130 130มันจะไปขนาดกลางแล้วเนี่ย กิจการรุ่งเรือง เราไปออกรถไถดันไปอีกคันหนึ่ง แล้วก็ได้ข่าวว่าจะเอาอีก2 คันนะ130 135 135มันจะเป็นอะไรเป็นโคมัตสุหรือเปล่า ก็ ไม้ขนาดนี้ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ สบายสบายตีป่าแบบ มันไม่มีตอใหญ่ฮะ แดดดี ลมเย็นสบาย ตามหลักน้องปอนเนี่ยมาขับรถไถนะน้องปอนไม่อยู่ น่าจะไปดันอยู่แถว พาซ่าเลยว่ะได้ยิน เสี่ยหน่วยเขาบอกนะ รถน้องปอนละเหยียบมันก็ตลุดเลยแหละ รถไถเก่งขับรถไถเก่ง ดันเก่ง การเร่ง สบายสบายไม่เร่งเยอะนะเนี่ย แต่จะแวบมาทุกวันนะ ไม่แต่วันเสาร์มีงานไปด่านขุนทด จะแวบมาเรื่อยๆ ก็หาคลิปลงเยอะๆชั่วโมงก็จะได้เยอะหน่อย อันนี้นอกจากทำสวนก็ไม่ค่อยจะมีรถแมคโครพวกรถทุกดินเนี่ยจะไม่ค่อย มีถ่าย ส่วนมากจะทำสวน <laughs> อาชีพเจ้าของ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ